มีข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับเดือนหน้านี้จะมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะครับโดยทางกระทรวงมหาดไทยเตรียมจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับเพื่อให้ข้าราชการมหาดไทยยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของสังคมและประเทศชาติครับ
นายพระนายสุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้แถลงข่าวนะคะสำหรับการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนื่องในโอกาส 150 ปีวันประสูติและครบ 50 ปีที่องค์การยูเนสโกได้ยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกคนแรกของประเทศไทยซึ่งระบุว่ากระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติตลอดปี 2555 นี้นะคะเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์คุณูปการของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพองค์ปฐมเสนาบดีที่มีต่อแผ่นดินไทยและเพื่อให้ข้าราชการมหาดไทยยึดถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานด้วยค่ะ
โดยกิจกรรมหลักๆในงานนะครับก็จะมีการปาฐกถาเสาหลักของแผ่นดินการจัดทำดวงตราไปรษณียากรแล้วก็เหรียญกษาปณ์จัดพิมพ์หนังสือสำคัญอย่างเช่นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยการปกครองพระประวัติสมุดภาพหนังสือการ์ตูนการป่าไม้แล้วก็การศึกษาของไทยนอกจากนี้ยังได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการเอกสารและก็ภาพถ่ายส่วนพระองค์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในวันพุธที่ 20 มิถุนายนนี้เวลา 16 นาฬิกาที่หอสมุดกรมพระยาดำรงราชานุภาพด้วยครับ นี่เป็นสถานการณ์เด่นๆที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับส่วนรอบโลกเช้านี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามพร้อมกันครับ